ห้องน้ำก่อน
ห้องน้ำกูนึกว่าแบบห้องน้ำมันกูเฮี้ยสยอง
ไอ้
กดกดกดเอากดแล้ว
มาขี่พี่แก
ผัดขิงร้านไหนวะ
มันจะยอมไม่ไหว ของนี่กูจันไปอ่ะ
เฮีย สมาคมนักรบผัดขิงเหรอ ใครทักมาแฟนทักมา
จังมันจะมีเสียงขี้แตก
เฮ้ย ความเป็นพ่อบ้านใจกล้าเว้ยอ่านไม่ตอบ ด่าพ่อมันกลับไปเลย
เมียพ่อมันเลยเมื่อกี้นี้
อันนี้
สมหยอง
ผมหยง
หันที ไม่ต้อง
เฮ็ดกูเล่นอะไรดีกูเล่นเมด
หรือว่าแม่มึงบอกว่ามึงจะให้กูซื้อกระต่ายให้กูเหรอ
ใช่ไม่แม่กูจะซื้อกระต่ายให้เพิ่มแม่กูไอ้ป้างกูเว้ย
ไม่กูไม่ได้จะเล่นมึง
แค
อยากจะเล่นตัวอื่น
carry กูเล่น carry กูเล่นฮายาเตะ
มูลาด
เฮียมูลาดเฮียอะไรมึงไม่ใช่มูลาดไอ้สัตว์
อ้าวกูจี้มูลาดนี่นะ
มึงไม่ใช่มูลาด
มูลาดกูหายไปไหนเมื่อกี้มูลาดกูอยู่ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยมึงเล่น carry ก็ได้เดี๋ยวพี่ offlane ให้
ไม่เอา
ไอ้เฮีย carry อะ carry อะ กู offlane ให้
อ่ะเล่น carry ก็ได้เพื่อน
carry เฮียอะไร
นั่น carry ไหม
carry เฮียอะไรไว้เนี่ยนะ
นี่ carry
carry แม่ มันเป็น fighter กับ carry ไอ้เฮียเทพยอนด้วยนะมึงเอาตัวอื่นนี่กูขอร้องล่ะเทพยอนแผ่นนี้ไม่น่าเล่นมึง มึงมี skin คู่กูปะ
ไม่จากเชี่ยอะไรเลยไม่ได้เข้ามาเล่นนาน สุดท้ายกูได้ตัวอะไรนอก อ่ะสุดท้าย
ฮายาเตะ
สุดท้ายกูได้ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วเลย
ฮายาเตะนักรบในตำนาน
ไอ้เหี้ยฟันออกมานอกเกราะเนี่ยนะ
สัตว์เลย
แดกอะไรทีสงสัยจะยัดขนมปังก็ดังข้าง
ไม่ไม่ไม่มันแบบต้องใส่หน้ากากไว้เพราะว่าไอ้มันไปรับเลือดมังกรมาไง
รับเลือดมังกร
ใช่ใช่ใช่มันไปรับเลือดมังกรมาทำให้ร่างกายมันแบบเริ่มกลายเป็นมังกรในบางส่วนมันก็เลยต้องใส่หน้ากากปิด
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยกูล่ออะไรสักอย่าง
อ่ารับเลือดจิ้งจก
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูทำอะไรสักอย่างไปบ้านกูแม่งต้องแบบอาละวาด ไอ้สัสมึงพูดมากไอ้เหี้ยกูทำร้ายข้าวของโชว์ซะเลย
เฮ้ยมึงเล่นอะไรกันหรอ
กลัว
ไอริ
ไอริ
เฮ้ยถ้ามึงไม่บอกกูว่ามึงเล่นไอริกูจะได้เล่นโน้น
อะไร
นิดเดียวทำไมมึงไม่บอกกูปื้
มึงจะเล่นอะไร
กูจะเล่น
สไปเดอร์แมนมีด้วยเหรอเกมเนี่ย
เล่น
ฮะ
ซูเปอร์แมน
เหี้ยโคตรเล่นยากเลยซูเปอร์แมนกู
<laughs> มึงเกลียดก็มึง
เกลียดที่เหี้ยเลย โดดอยู่แท่นกระโดดอยู่ข้างหลังป้อมมึงไม่เห็นนะเมื่อกี้
กูไม่เคยเห็นเลยเว้ยกูก็ไม่เข้าใจ
มันมีแท่นกระโดดให้อยู่เว้ย
ว่าไอ้เหี้ยแท่นกระโดดกับคลิปแรกมันคืออีหยังกูไม่เคยเห็นเลยเว้ย อ๋อสีฟ้านี่เหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยตั้งแต่
มึงมึงเหยียบมา
อ้าวหายไปแล้ว
เออมันอยู่ได้แค่สามสิบวิเว้ย
ไอ้เหี้ยนี่บอก
แล้วมันแม่งก็ขาดใจตายไปเลย <laughs> มึงไปเลนบนเล่ไปเลนบนไปเก็บคลิปเลนบน
รู้แล้ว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 
รีบเดินไปเลย
กูรีบสุดๆเลย
นี่เนี่ยวาดเอาไปข้างหน้า เยี่ยมไปไง เฮ้ยแบทแมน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 ไปไหนนะ
นี่ไง
เฮ้ยมันต้องมีคนเวทบัฟเลสกูแน่ๆเลย
ไอ้เหี้ยเติ้ลเติ้ลนี่กูคงจะงงไงแต่อยู่
ฮะฮะนี่กูเอา passive ที่อะไรมาเนี่ยเอ้าใครตั้งค่า passive นี้ไอ้สัตว์
กูได้บัฟฟ้าแล้วคือ
ไอ้เหี้ยกูเอา passive มาจากใครวะ แย่ง
ป้อมกำลังจะ
ใครเอามันไป
ป้อมกำลังจะ โอ้กูไม่น่าขึ้นเลนบนเลย ความคิดผิด
ไปเลยไปเลยเด้ไปเลย
ไปไหนเราคีบก็ไม่มีกูตี
ตายแน่มึงตาย
ลาก่อนครับ
แล้วพลังแฝงนี่ใครจัดไว้สัตว์ไม่ได้เล่นนานกูลืม
เราจัดเองได้
จัดเองได้แต่ว่าคือ
แต่เราไม่ได้เราไม่ได้จัด
ใช่บาง เออบางทีไม่ได้เล่นนานไงลืมไง
ขนาดกู
เนี่ยพอกูไม่อยู่แม่งฆ่ากันเอาเป็นเอาตายพอกูอยู่ไอ้สัตว์ไม่ทำเหี้ยอะไร
อ่าสัญญาณเน็ตกูไปแล้ว ก็มาดิครับก็มาดิครับ
ไอ้สัตว์ไม่ใช้ ที โอ เอ ก็อย่างนี้
ที โอ เอ
<laughs> ที โอ เอ
เกี่ยวเหี้ยอะไรกับ ที โอ เอ เน็ตบ้านป้ามึงทำด้วย
ผิดผิดผิด
ที โอ เอ
ที โอ เอ เสริมเสริมสร้างความรู้
ที โอ เอ
ดม ที โอ เอ ทุกเช้า
คือไงแต่ไม่เป็นอย่างนี้ มีอะไร
เจ๊กูก็ว่าทำไม
อ่าไอ้บายบาย
เฮ้ย สัตว์แม่งเต็มป่าเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวว่าจะเต็มปาก
ใครฟาร์มวะซิวเหรอ
เออใช่แล้วกูก็ไปแย่งบัฟฟ้ามา ไอ้เหี้ยยืน
เหี้ยโคตรเหี้ยเลยมึง
ยืนแบบเออเด็กเลย
กูก็ว่าทำไมแม่งเดินแปลกๆตังค์มันน้อยแปลกๆมึงนี่เอง
กูไปแย่งบัฟฟ้ามันมาไอ้เหี้ยยืนเออแดกเลย ยืนแบบไปไม่ถูกเลยพี่แบบไปไม่ถูกจริงๆอ่ะ
อย่าให้กูรู้นะว่าบ้านมึงอยู่ไหน
ทำไมเลย
<laughs> ให้กูจะไปจีบ
จะไปจีบ
อืม
เฮ้ยมันมาจากไหนเนี่ย
ไปเล่นบนใคร
มึงจะให้กูไปเลนบนแล้วกูอยู่ตรงไหน
ไม่ไม่ไม่ไอไอตัวที่อยู่เลนล่างกับพวกกูเนี่ย ไอตัวที่แย่งตังค์กูอยู่เนี่ย
ไอ้ยี่สามสี่ตัวขอเลนล่างเลนบนไม่มีสักตัวนะ
เดี๋ยวกูไปช่วย
ไม่ต้องขึ้นไปแล้วกูช้าไป
ไม่ไม่เดี๋ยวกูจะไปขโมยตังค์เฉยๆ
ไม่ต้องขึ้น
กูอะ
พี่ติวยืนนิ่งเลยแล้วยืนอยู่ในป่าละม่อม ป่าละเมาะแล้วนะแต่เป็นป่าละม่อม
โดนขอโดนโดนจับโดนจ่าระม่อม เฮียป้อมบนแตก แค่นี้กูทำอะไรไม่ได้เลย
เดี๋ยวกูเพิ่งมาถึงมันเตะแตกก่อนแล้ว
<laughs> เอาเอาเพิ่งมาถึง <laughs> คุณโทษโทษโทษขอโทษเว้ย
ไอ้เหี้ยตีอยู่ข้างพี่ซิวเลยพี่ซิว พี่ซิวเราไม่ช่วยอะไรเลย
พี่สิวแม่งโกรธโดนขโมยวับฟ้า
ไอ้เหี้ยนิ่งเลย
ไอ้เหี้ยแม่ง นิ่ง
นิ่งแบบกูไม่ทำอะไรแล้วเพื่อทีมนี้กูไม่เอาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งกำลังท้อแท้
โยนเกมเลยอ่ะ พี่ซิวเราโยนเกมเลย
เหี้ยไอ้เหี้ยกูเห็นจิ้งเหลนตาย
เลนตายอุ้ย อย่าตีกู
กูกูโยนกูปา skill หนึ่งไอไอ ตัว skill ตอนมันอันนี้พอดี
พี่ซิวพี่ซิว พี่ซิวโคตรเบื่อเลย
เอ้ยอ้าวเฮ้ยเกือบโดนแล้ว เฮ้ย
พี่ซิวยืนรอด
เมื่อกี้กูปาพลาดไปนิดเดียวไม่งั้นเราเลี้ยวตาย
พี่ยืนล่อตีนแล้วกูก็โดน
เฮียเมดกูแหลมจังเลยวะไอ้สัตว์เมดห้าวตายแล้ว แบ็คแมนกูบอกเฮียกูชอบจังเลยพวกห้าวๆแล้วแทงกูไปไฟกับแบ็คแมนตัวต่อตัว อ๋อสองต่อหนึ่งเฮียฉลาด
แล้วทำไมเลือดตังกูน้อยจังวะ
เพราะมึงเป็น carry ที่แทงไม่ roam ให้มึงไง
โอ้ยไอ้เหี้ยแล้วพี่ซิวของเรา พี่ซิวแม่งเดินออกมาล่อตีนแล้วพี่ซิวก็เข้าไป
เฮียน้อยใจน้อยใจ
กูจะไปตาม
เฮียเลนล่างแตกแตกแน่เลยเฮ้ยไปเล่ไปไปไปบนไปบนไปบน
เอาเอาเอาไอ้เหี้ยนี่ สรุปกูต้องไปบนใช่ไหม
ใช่ใช่
ไป
เฮีย หรือมึงจะมาไอ้สแต็กกับกูก็ไม่มีคนคุมบอล
กูกูไม่ไปแล้วกูไม่ไปแล้วกูไปกับพี่ซิวดีกว่าไปแย่งบอมฟ้าพี่ซิวกันดีกว่า เอาปะล่ะเอาปะล่ะ
กูยังไม่รู้เลยกลัวพลาสติกที่อะไรมา
กระโปงนี่ว่า
ใคร
กูเนี่ย
กูตกใจแม่งว่ากู ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสกิลร่างไฟตรงนี้แม่งมันคงเป็นไฟ
ไฟนรก
อ่า ไม่ไฟล่าง
ข้างร้อนแรง
มันเป็น กองไฟเล็กๆที่จะแผดเผากู
เหมือนกูไงกูลงว่าอะไรนะ
ไอ้เหี้ยซิลมา แบทมา
เฮ้ยมีมังกรเก้า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชี้บ้านป้ามาฟาร์มมัน อืด ชี้ฟาร์ม
ยอดนั่นแหละตำนาน
ชี้ฟาร์มเย็ดเด้า
ไหนไอ้เหี้ย
ชี้ฟาร์มอยู่เลนบน
ไหน
มึงบ้าไปแล้วเมื่อกี้คีบหลุดเข้ามามาตีบัฟ
เหี้ย
คีบมาตีบัฟฟ้ามึง
เฮ้ยมันก็อาจจะอยากเวลอัพ
อยากจะได้
อยากเวลอัพ
แล้วคนเรา
ตีกูอะไร
พี่ซิวโหดนะโอ้ยพี่ซิวแบบไม่ได้เก่ง
ซิลโหดมาก
ไม่ได้เกรงกลัวบ้องบ้อง
ซิลซิลมันเกิดแล้วเว้ย
บ้อง
ซิลมันไม่กลัวใครแล้วเว้ย
ไม่ได้กลัวบ้องเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยนี่กูไอ้เหี้ยนี่กูกูมันก็ได้นะไอ้เหี้ยวิ่งใส่กูตลอดเลย สัตว์
อุ้ยมันไม่ได้กลัว
กูกูไม่เจ็บเลย
มันไม่ได้กลัวป้อมเลยเว้ย จริงไอ้ที่นี่แม่งเข้าเข้า
เฮ้ยนอกจากมันไม่ได้กลัวป้อมแล้วมันไม่ได้กลัวมึงด้วยนะ
<laughs> ไม่กลัวกูเลยยังไม่ได้มีความเกรงกลัวกูเลย
นี่คือความจริง
แล้วกูก็ ได้แต่ความเกรงกลัวเลย อ่ากูก็ไม่ได้กูก็ไม่ได้
มา
เฮ้ย เฮ้ย กูเห็นแล้วนี่คือจุดที่แชมป์
อะไร มึงไปไหนเล่
นิดเดียว โอ้โอ้เลี้ยวหัวกลับแล้วกู
เหี้ย มึงเห็นป้อมนั้นใช่ไหม
ใช่
มึงมากันกลางเลย
โอ้
รีบรีบ
ไม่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 กูขึ้นไม่ได้แล้ว
มึง
พี่พี่ซิวเต็มป้อมเลย
เฮ้ยนี่มันอะไรกันในวันอะไรกัน
พี่ซิวพี่ซิวไหลหลุย
เฮียกูอันติสิบสี่วิ กูกันคีบรอบนี้ไม่ได้แน่เลย
กู อยู่แล้วปื๊ดกูลาก่อนนะครับลาโลกแล้วปื๊ด ลาโลกแล้วจริงๆไอ้เหี้ยนี่โดดตามกูโดด
สามวิ
อืม
แบ็กแมนอยู่ตรงนี้แบ็กแมนอยู่ตรงนี้
ตอนนี้ตอนนี้กูไม่มีอะไรเลยตังค์กูก็ไม่มี
มึงไม่มีเหี้ยอะไรอยู่ตั้งแต่แรก
พี่ซิว มาทางนี้ผมก็ยังพาเพลงเลย ซิวครับ
แบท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 ไปเก็บแบทแมน มึงอยู่ไหนเลย
อยู่เลนกลางเลนกลางเลนกลาง
มึงมึงอยู่ไหน
กูอยู่ แล้วจ้า มึงแน่เลย อุ้ยอุ้ย กูมีสิกูมีสิ กูมีสิกูมีสิ กูรับปากแล้วปื๊ด
เคลียร์ไปล่างเลยไปล่างมึงไปกันคลิปล่างก่อน
กูกำลังมากูกำลังมา
มันเห็นกูแล้วเนี่ย
มันเห็นกูแล้วเหมือนกัน
เออเอาเลยเล่เอาเลยป้อมนั่นแหละเป็นของมึง
เข้าไปเข้าไปเข้าไปไอ้เหี้ยนี่ตีอะไรนี่
<laughs>
กูละงง งงแท้ตีตั้มป้อม
สัตว์แม่งทำไมเกมมันเดือดแบบไม่ต้องควรจะเดือด
ทำไมมันต้องมาว่าเอาไว้
วิบวิบแค่นั้นแต่กูก็อยากเข้าไอ้เหี้ยซิวก็ดักอยู่
อืมมาเลยมาเลย
ซื้อทอยก่อนเพื่อนอันดับแรก เฮ้ยเลนล่าง
ก็เอาปะล่ะเอาปะล่ะ
เล่ไปเลนล่างเลนล่างมันไปหามึงนั่นน่ะ
กูอยู่เลนล่างแล้วตอนนี้
เออเชื่อกูมันต้องไปหามึงแน่ๆเว้ย
ไม่ต้องร้อง
นั่นไง
มาแล้วไม่ต้องร้องเลยกูโอ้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 
น้ำมันก็แพงเปลี่ยนเป็นแก๊สกันหมด
โอ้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 
An ally has been defeated.
กูเกิดทำไม ให้กูตายคาบ่ออย่างนี้แล้วที่กูออกไปเล่นนี่อะไรก็ไม่รู้
ซิวเห็นกูแล้วมันต้องมามันต้องการตัวกูแน่เลยเพราะกูเป็นสาวน้อยน่ารัก
เอาน้อยน่ารักเหี้ยอะไรเปิดออกมาแม่งฟันเหยินเลย
เฮ้ย
An enemy has been defeated.
ข่วย แม่งบ้านกูแต่ละคนแม่งปัญญาอ่อน
กูจะฟื้นฟูพลังกูจะเปลี่ยนเป็นสายเวทอยู่นะปื๊ด
โอ้ยตรงนั้นอะไรเนี่ย
เปลี่ยนเป็นสายเวท
เดี๋ยวเดี๋ยวมึง carry เล่มึง carry มึงอย่าเพิ่ง panic
เล่นเวท เวทแม่งเลย
เคียนี่แม่งสติแตกไปแล้ว ไอ้เคียเล่สติแตกไปแล้ว
กูแม่งของเวท กูของเวทตั้งคลิปเลยเว้ย
เคียเล่สติแตกไปแล้ว
เฮ้ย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  ลาก่อนกูเพิ่งเกิดกันแท้
วิปเปอร์วิปเปอร์วิปเปอร์
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
มึงไปไหน อ๋อ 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 ข้างกูเอง
<laughs> กูก็นอนอยู่ไม่ไกลจากมึงเท่าไหร่
กูว่าทำไมแต่กูให้มึงช่วยดึงดึงมันออกจากกู
ไม่คือตานี้มึงเข้าใจป่ะคือแรกอะ ราคาราชาไก่จ้ออะมันมันไม่ไป support ให้มึงเว้ย
มันไม่ไปดึงใครเลยเว้ย มันต้องซับให้กูใช่ปะ มันต้องซับให้คนอื่นด้วย
เออใช่ ไม่คือฮายาเตะเป็นตัวที่ไม่ควรโดนขัดเว้ยถ้าโดนขัดแล้วมันจะเล่นยาก
เลยไอ้เหี้ยนี่มันคือแบบมันอยู่แต่ป้อมเลยเว้ย
มันบอกว่าฟาร์มดีๆหน่อย มึงดูสภาพ
ใครฟาร์มลงวะกูถาม กูเกิดมากูตายเลย
ไอ้ป้อมแตก
ล้างอีก โอ้มันไม่ป้อมด้วยนะ ไอ้พวกนี้แม่งโคตรเก่งเลยว่ะแล้วก็ ไม่กลาง
มันจะมันกะเก็บคิวเว้ย
มันตีคาบ่อเลยเว้ย ดูพี่ซิวเขาดิ พี่ซิวตีบ่อ แบ็คแบ็คเข้าบ่อ
เฮียแม่ง ไม่ได้กลัวเฮียอะไรกันเลย
ซิวซิวทำเชี่ยตายครับ เออตายครับบ่อแต่ตายครับบ่อพี่ซิวเขาแบบแม่งโหดชิบหาย
เฮียโคตรเจ๋ง ซีซีเลย
ตีในบ่อตีในบ่อพี่